สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าชิก้านะครับ ที่ได้ถ่ายทอดไว้ที่ช่อง YouTube ของเธอนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เธอได้พบเจอระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ เหตุการณ์นี้นะครับ เต็มไปด้วยความประทับใจ ทั้งในแง่ของน้ำใจของคนไทย และความโชคดีที่เกิดขึ้นในท้ายที่สุดนะครับ เปิดคลิปมา เธออยู่ที่ตลาดจริงใจที่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องสินค้าออร์แกนิก และผลิตภัณฑ์แฮนด์เมดที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวเหนือ เธอเพลิดเพลินกับการเดินชมบรรยากาศของตลาด ที่เต็มไปด้วยสีสันและความมีชีวิตชีวา เธอชิมอาหารหลากหลาย เช่นไก่ตุ๋นที่มีเนื้อไก่นุ่ม และน้ำซุปกลมกล่อม ปีกไก่ทอดที่กรอบและหอมอร่อย และผัดวุ้นเส้น หลังจากที่เธอเพลิดเพลินกับอาหารในตลาดนะครับ ชิก้านะครับ ก็ได้เดินทางไปยังวัดหมื่นเงินกองนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน บรรยากาศของวัดเงียบสงบ และเหมาะสำหรับการพักผ่อนจิตใจ ภายในวัดมีพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ และรูปปั้นเทวดาที่งดงาม เธอก็ได้ใช้เวลาในวัดนี้นะครับ เดินชมสถาปัตยกรรมของล้านนา พร้อมกับเก็บภาพความทรงจำไว้อย่างเต็มที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้ไปแวะร้านกาแฟเพื่อทำงานในช่วงบ่าย พอเธอกลับออกมานะครับ ก็พบว่า รถมอเตอร์ไซค์ที่เธอเช่ามานั้น หายไปจากจุดที่จอดไว้ ความตื่นตระหนกนะครับ ก็เข้ามาแทนความสุขของเธอในทันทีนะครับ ชิก้า รีบสอบถามผู้คนในละแวกนั้น แต่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โชคดีที่ชาวบ้านในพื้นที่แสดงน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือ เริ่มจากผู้ชายเจ้าของร้านอาหารที่เข้ามาช่วยเธอเป็นคนแรก หนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาช่วยเธอ โดยการติดต่อกับตำรวจ พร้อมพาเธอไปที่สถานีตำรวจนะครับ ช่วยปลอบโยนและให้กำลังใจตลอดทาง ลูกสาวของหญิงคนนั้นนะครับ ยังช่วยติดต่อกับเจ้าของที่พัก และให้คำแนะนำเพิ่มเติม เมื่อเจ้าของที่พักทราบเรื่อง เขากลับไม่ได้แสดงความไม่พอใจที่รถหาย ตรงกันข้าม เขากลับบอกกับชิก้าว่า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ สิ่งสำคัญก็คือ คุณปลอดภัยและไม่เกิดอุบัติเหตุ คำพูดนี้นะครับ ช่วยลดความกังวลของเธอลงได้มากเลยนะครับ แม้ตำรวจจะรับแจ้งความและเริ่มติดตามเรื่อง แต่ชิก้านะครับ ก็ยังไม่ละความพยายาม เช้าวันรุ่งขึ้น เธอออกตามหารถด้วยตัวเอง โดยขอความช่วยเหลือจากพนักงานที่พัก ขณะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านพื้นที่ใกล้เคียง เธอก็พบรถมอเตอร์ไซค์ของเธอ จอดอยู่ริมถนน ไม่ไกลจากวัดแห่งหนึ่ง ชิก้านะครับรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เธอรีบโทรแจ้งตำรวจและเจ้าของที่พักให้ทราบข่าวดี รถคันดังกล่าวยังอยู่ในสภาพดีและไม่ได้รับความเสียหาย และเธอนะครับ ไม่ลืมที่จะกล่าวคำขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเธอในช่วงเวลาที่ลำบาก เธอยังได้เล่าถึงการให้กำลังใจจากแม่ลูกที่ช่วยเหลือเธอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากในการช่วยเหลือครั้งนี้ ก่อนเดินทางออกจากเชียงใหม่ ชิก้านะครับได้ส่งขนมญี่ปุ่นไปให้แม่ลูกคู่นั้นนะครับที่ช่วยเหลือเธอ รวมถึงกล่าวขอบคุณอย่างซาบซึ้ง นอกจากนี้นะครับ เธอยังตั้งใจที่จะกลับมาเยี่ยมเชียงใหม่อีกครั้งในอนาคต เพื่อพบปะผู้คนที่แสดงน้ำใจต่อเธอนะครับ เรื่องราวนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นน้ำใจของคนไทยที่พร้อมช่วยเหลือผู้อื่นในยามลำบาก ชิก้าได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเธอลงในช่อง YouTube พร้อมกับชื่นชมถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่ยังรวมถึงหัวใจของผู้คน ท่านใดสนใจชมคลิปนี้นะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันนะครับ ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไร เราไปเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่า ถึงจะลำบาก แต่ก็ดีใจด้วยนะ ที่หามอเตอร์ไซค์เจอ คนไทยมักจะช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากอยู่เสมอ ฉันเองก็เคยได้รับการช่วยเหลือแบบนี้หลายครั้ง ต้องขอบคุณคนไทยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ เขาบอกว่าคนไทยใจดีเยอะมาก นี่แหละทำให้ฉันชอบประเทศไทยมากๆ ความคิดเห็นถัดมาครับ เขาบอกว่า คนไทยใจดีสุดๆ สมกับเป็นประเทศพุทธเลย แม้แต่ตอนเจอปัญหายังถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก เหมือนจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ยิ้มไว้ก่อน ความคิดเห็นต่อมาครับ เขาบอกว่า ฉันซาบซึ้งกับน้ำใจคนไทยมาก จนแอบน้ำตาคลอเลย ดีใจด้วยที่เจอมอเตอร์ไซค์จนได้ สมกับเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาครับ เขาบอกว่า ถึงจะเป็นเหตุการณ์ที่ลำบาก แต่ก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ พอได้เข้าไปสัมผัสใกล้ๆ ก็เห็นว่ามีผู้คนใจดีอยู่รอบตัวมากมาย ความที่เห็นต่อมาครับ ชิกาซัง คงลำบากน่าดู แต่ฉันคิดว่าคนไทยเป็นคนใจดีมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า ตอนฉันทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หล่นที่เชียงใหม่ คนแถวนั้นก็ช่วยกันหาจนเจอ ฉันรู้สึกขอบคุณมากเลย สุดท้ายกุญแจก็ถูกส่งไปไว้ที่วัดใกล้ๆ ทำให้ฉันกลับบ้านได้ คนไทยช่างมีน้ำใจมากๆ จนหาไม่ได้ในญี่ปุ่นเลยตอนนี้ ความที่เห็นต่อมาครับเขาบอกว่า ดีใจด้วยนะที่หามอเตอร์ไซค์เจอ คนไทยมักจะช่วยเหลือเวลาที่มีใครกำลังลำบาก ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะพวกเขาเป็นประเทศพุทธ ความที่เห็นต่อมาครับเขาบอกว่า ชิก้าซัง โชคร้ายจริงๆ ฉันเองก็เคยทำกระเป๋าตังหายที่กรุงเทพ และโทรศัพท์มือถือโดนขโมยที่พัทยา ต้องพึ่งตำรวจไทยถึงสองครั้ง แต่ทุกครั้งตำรวจช่วยเหลืออย่างดีมาก ฉันจำได้ว่าได้รับการช่วยเหลืออย่างดี ความที่เห็นต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า เหมือนเจอปัญหาแบบที่ดูเหมือนจัดฉากเลยนะ คนไทยใจดีจริงๆ ถ้าเป็นเวียดนามจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ดีใจที่หามอเตอร์ไซค์เจอ และต้องขอบคุณน้ำใจของคนไทย ฤดูแล้งที่เชียงใหม่กำลังจะมาพร้อมกับปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว จะไปไหนต่อ ฉันรอติดตามคุณอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมาครับ เขาบอกว่า ดูวิดีโอแล้วน้ำตาซึมเลย มอเตอร์ไซค์ถูกขโมยไป ไม่ใช่ความผิดของชิก้าซัง ดีแล้วที่ไม่มีใครเป็นอะไร คนไทยใจดีมากๆ ฉันรู้สึกประทับใจ คนที่นั่นน่าจะสัมผัสได้ว่าคุณรักประเทศไทยจริงๆ โชคดีที่ได้รถมอเตอร์ไซค์คืน ความคิดเห็นต่อมานะครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ตอนที่ฉันไปกรุงเทพ ฉันเจอร้านค้าตามแหล่งท่องเที่ยว เรียกลูกค้าแบบหนักหน่วงมาก แค่สบตาก็เหมือนจะโดนบังคับให้ซื้อเลย ครับผม นี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ